สวัสดีครับ DON Technical101 ครับ กับวันนี้ครับจะมาเรียนรู้เทคนิคการจอดอัตโนมัติของเจ้า Ford Next Gen Ranger Raptor กันครับ ซึ่งในรุ่นที่มีระบบจอดอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีหัวเกียร์ e-shifter นั่นเองครับ หรือว่าเกียร์ไฟฟ้า การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ หลายคนคงสงสัยแล้วก็ไปลองทำกันแล้วยังไม่สำเร็จนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการแนะนำว่าเราจะใช้ระบบจอดอัตโนมัติอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักปุ่มของเขากันก่อนครับ สำหรับระบบจอดอัตโนมัตินะครับของเจ้า Ford Ranger Raptor นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาจะเป็นปุ่มตัว P แบบนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับง่ายๆเลยครับ พอเราเจอช่องจอดแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากด 1 ครั้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับ หน้าจอเขาจะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือกระบบช่วยจอด หลังจากนั้นครับ เขาก็จะบอกว่า ให้เราเนี่ยเลือกแบบไหนนะครับ อันแรกก็จะเป็นการจอดเทียบข้างนะครับ จอดข้างฟุตบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับ จอดที่เป็นการจอดซ้อนคันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ส่วน เมนูที่2ครับ ก็จะเป็น ตัวจอดเข้าซองนั่นเองครับ ส่วนหลายคนถามว่าอันที่3คืออะไรนะครับ อันที่3ก็จะเป็น ตัวช่วยออกจากการจอดขนานหรือจอดเทียบข้างนั่นเองครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย ในการจอดลักษณะนี้นะครับ มันออกยากครับ เพราะว่ารถหัวด้านหัวเรากับท้ายเราเนี่ยมันค่อนข้างชิดนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ระบบตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะมีรูปไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา นั่นหมายความว่า เราจะเลือกออก ช่องซ้ายหรือช่องขวานั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดสอบแบบจอดเข้าซองกันนะครับ ว่ามันจะแม่นยำขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะเข้าซองฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ ให้ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาจะเริ่มต้นจากการซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจอดทางขวามือนะครับ เขาบอกว่าจะให้เรา ตบไฟเลี้ยวแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าตบไฟเลี้ยวปุ๊บเดี๋ยวเขาจะย้ายมาเป็นทางขวาให้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำงานจริงๆเป็นอย่างไรครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สถานการณ์จริงก็คือเราเจอช่องจอดแล้วนะครับ ก็จะเป็นระหว่างคันสีส้มนะครับ กับคันสีดำนะครับ ทีนี้ ในขณะนั้นนะครับ เราก็อยู่เกียร์ D นั่นเองครับ เกียร์ D ก็คือเกียร์เดินหน้า เราเจอช่องจอดแล้วใช่ไหมครับ เรามากด P ครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นครับ ให้เราเลือกแบบเข้าซองนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวข้างขวา เพราะเราต้องการเข้าข้างขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวข้างขวาปุ๊บ ค่อยๆเดินหน้าไปครับ เพื่อสแกนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าช่องนี้ครับ นี่เราจะเข้าตรงนี้ หลังจากนั้นครับ ให้สังเกตตรงจอนะครับ เขาบอกให้เราหยุดรถแล้วก็เบรกครับ หลังจากเบรกเรียบร้อยแล้วครับ ให้ปล่อยมือนะครับ ออกจากพวงมาลัย นะครับ สัญลักษณ์นี้ครับ ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยเข้าเกียร์ N ครับ ให้เราเข้ามาที่เกียร์ N หลังจากนั้นครับ เขาจะบอกให้เรา กด P ครับ เราก็มากด P ค้างไว้แบบนี้นะครับ รถก็จะหมุนนะครับ แต่หน้าที่ของเราก็คือคอยระแวดระวังนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยเขาเบรกก็ได้ครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็ดูจอไป นะครับ รถก็จะหมุนให้เราแล้วก็เข้าเกียร์ให้เรา นี่ครับ ถ้าได้แล้วเนี่ยครับเขาก็จะผลักหัวเกียร์เราไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองครับ เราสามารถทำตามคลิปนี้ได้ง่าย ๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการระมัดระวังนะครับ เพื่อนร่วมทางนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ ทำได้ง่ายเลยใช่ไหมครับสำหรับการจอดอัตโนมัติของเจ้า Raptor นั่นเองครับสำหรับคลิปหน้าครับ ผมจะมีทริคดีๆอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ